ดีจ้าพี่น้อง อุ้ยเบิ่งส้มแหนมส้มแหนม น่ะ นี่ กินจั่งซี้ล่ะแซ่บพี่น้องกินดอกก็นอน บานแล้วอัน ป๊าดที่ตัวเบิ่ง งามเนาะ งามงาม พุ่นน่ะ คั้นส้มแหนมเฮ็ดส้มแหนมคือเฮ็ดส้มหมูน่ะพี่น้องคือเฮ็ดแหนมหมูน่ะ เอาหนังหมูใส่ กระเทียมข้าวเหนียวคือกัน เห็ดดำ พาพี่น้องขึ้นโคกขึ้นเขาเด้อ เห็ดอันนี้ออก แต่ดอกเบิ่ง ดอกงาม เบิ่งดอกน้อยๆอยู่จั่งซี้ หลายโพด พุ่นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่ง ดึงยากเนี่ย <laughs> ขาเพิ่นยาวพี่น้อง พุ่นน่ะ ขายาว หั่นน่ะ หยุมเอาหยุมหัวสิด กะห่างๆเพราะว่าห่างมีหยังเพิ่นเพิ่นเฮาก็ขึ้นนะ ดอกน้อยๆอยู่ พุ่นน่ะเบิ่ง หยุมเอาหยุมเอา พุ่นน่ะ พุ่นน่ะอีกพี่น้อง หกเด้อพี่น้องเฮ็ดอันเนี้ย อันน่ะหก ตั้งกล้องปักกล้องก็ยาก นั่นรถพ่อใหญ่พี่น้องนั่นนั่น ตะกี้อยู่เทิงเพิ่นลงมา เบิ่งหกบ่หกเบิ่งเฮ็ดหลายอยู่พี่น้อง หกไม่หกก็ดูเอาเอง บ่ค่อยมีดินเห็นบ่หากเพิ่นโดขึ้นมา ดอกบานๆ ยายสิเลือกไปเฮ็ดเอาแหนม ปาดพี่น้องเบิ่ง เลี้ยงเออเฮออันนี้ละของแซ่บ สีเหลืองๆนี่ล่ะพี่น้อง นี่ ดอกเหลืองๆนี่แซ่บจังซี้ ปาดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปื๊ดพี่น้องพวก ปื๊ดอยู่เทิงๆอีกเดี๋ยวยายสิให้เบิ่ง โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเนาะ ของแซ่บเฮ็ดแหนมแซ่บ ห้อยหมูบ่ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งขึ้นไปปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะเบิ่งเบิ่ง ปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะ ห้อยหมูมองมองใต้ต้นสน ห้อยหมูเพิ่นมาสะ เพิ่นกำลังขึ้นซ้ำนี่ล่ะอยู่ข้างล่างอันนี้อยู่เทิงเป็นนูนๆอันอยู่ใต้น่ะหมูนอนแม่พี่น้องเคลียเคลียแล้วก็นอน ปาดเบิ่ง โอ้ยขาเดียงสิล่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บ ของแซ่บขาเหลืองๆ โอ้ย สะอ่อนเลยบัด โอ้ย เนาะนี่ สะอ่อนเนาะพี่น้องเอ้ย ขาเดียงเดียง ของแซ่บเฮ็ดแหนมแซ่บเด้อนี่ สายพันธุ์อันนี้พี่น้องหายากอยู่เด้อนี่ เบิ่ง เหลืองเหลือง ฮะ ขาเหลืองขาเปขาใหญ่ ปาดเห็ดสีม่วงคืองามแต่เห็ดหยังพี่น้อง ปาดงามเนาะ พวก ขึ้นบักหลายหนึง พวก เห็นไหม เห็ดสีม่วง กำลังขึ้นเนี่ย น้าเลือดปืดอยู่ สีม่วง สีม่วง ปาดงามเบิ่ง เห็ดสีม่วง ปาดเบิ่งยังเงาพี่น้อง ยังเงาไหม พุ่นน่ะปาด เบิ่ง ข่อย ข่อยพ่อเฮ็ดหมูตองหมูหนึ่งพุ่นน่ะยายพ่อแล้วยายเอิ้นเล่าล่ะ มันบ่งาม เฮ็ดหมูตองรุ่นหนึ่งอีกพี่น้อง แบบบางๆอ่ะนะ เฮ็ดหนังไก่ไหม งาม พ่อใหญ่เรามาจาดยายเราลงบักห้องอีเด้ออีเด้อ พูดละค่ะ <laughs> เบิ่งขาเบิ่งขาอันนี้ โอ้ย พ่อใหญ่ว่า มันอันน้อยพะนะ เบิ่งพี่น้องกำลังขึ้นน่ะ พุ่นน่ะกำลังขึ้น เล็มเอาอันนี้ใหญ่ คาดแต่ว่าอันน้อยอันใหญ่เขามาเอาไปอีกคือว่าเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะกำลังสะแลแลบ อันนี้สีหนึ่งอีกเด้อพี่น้อง ปาดตัวเบิ่ง ปืด ฮะ อันน่ะ ปาดตัว ปาด บ่อนสีเหลือง มีหลายสายพันธุ์เนาะ โอ้ยดึงไม่อยากขึ้นเลยพี่น้องทั้งข้างงาใหม่ ปาดพี่น้องเบิ่งเฮ็ดจังไรล่ะ ให้ยายเอาซะเกินเพียงคือสิเอายากเถอะอยู่ในถ้ำพัว ท้องฟ้าคือเป็นจั่งซั้นน่ะพี่น้อง แม่นขี้ฟ้า มายามไหนก็สิมาตกค่ำแต่ยายเนาะพี่น้องพูนก็ได้ อืม แต่ว่าอากาศดีบ่ได้มื้อนี้มาฮอดแล้วมันสิเป็นครึมๆมาอีก พวกกำลังขึ้นก็หลายพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่ง เอาซะเถอะ อันรถพ่อใหญ่ ได้ยินขึ้นมาแล้ว อันนี้เทิงเขาเลยพี่น้องเบิ่ง มีแต่ต้นสนป่าต้นสน ยายสิพาไปนี่ย่างออกไป ฝนก็มืดเบิ่งพี่น้อง หั่นเห็นบ่ ฝนมืดมาตอนเช้าแดดแจ้งจ้างปาง มาอีกแล้วฝน ได้เครื่องกระตาพี่น้อง ก็เก็บ ให้พี่น้องเบิ่งแหน่หม่องใดหมุนป่ายายก็บ่ได้เก็บให้เบิ่งเด้อพี่น้อง หมุนป่าส่วนมาก ไม่สนแท่งตายาย <laughs> โอ้ย สมบุกสมบันเนาะพี่น้อง เบิ่ง หันฟ้าฟ้าวกับกิบกะ โดนมือกิบไรย้ายบ่ได้สร้างหน้า เพิ่นตัดไปเองเด้อพี่น้องเพิ่นโดนมือโดนหยังอิหยังสิล่ะ ฟ้าวนะ ส่วนมากก็สิซูนมือโดนมือซูนหน้าเอิกไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ปาดขาเพิ่นแหม พี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ กำลังขึ้นเฮามาเล็มเอา พี่น้องเบิ่งเบิ่ง นั่น หลายโพด เฮ้ย ปาดที่โตเบิ่ง ฮะ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ นั่นน่ะ ปาดโต เป็นเส้นเป็นสายเป็นว่าเห็ดปวกเอาโลด เป็นว่าเห็ดปวกน้อยแหมพี่น้อง ยุ้มเอา นั่นน่ะ เป็นเส้นเป็นสายมันว่าเห็ดปวกเนาะ ปาดโต นี่เปียงพี่น้องป้านี่ล่ะ นั่น ยายหมุนหมุนป้า ท้องฟ้าเป็นตะตกว่าพี่น้องเบิ่งนั่นน่ะ แหล่อำทำมาเฮ้ย ต้นบลูเบอร์รี่เด้อพี่น้องบ่เป็นหมากเบิ่ง โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง นั่นน่ะพี่น้องเบิ่ง เอิ้นอีกแล้วโอ้ย พ่อใหญ่พ่อใหญ่เรา ฮะเอิ้นอีกแล้ว ปาดเบิ่ง เออ <laughs> ความคิดดีบ่เพิ่นน่ะเอารถมาไกลๆเจ้าพะนะโอ้ย คิดดีจังได๋ก็อย่าแอวเมียบ้านเถอะ <laughs> โอ้ยพี่น้องบ่พาพี่น้องหมุนกัน เห็นบ่ <laughs> ยุ้มเอา ยุ้มเอา หมุนป้า หกบ่หกกับพายกับตาล่มพุ่นน่ะพี่น้องพ่อใหญ่ก็ล่มเที่ยนึง <laughs> โอ้ย ถ่ายให้เบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่เนาะพี่น้อง หม้องใดพอถ่ายได้ยายก็ยังค่อยถ่าย ล่มไปคนละที่ <laughs> ล่มไป ไปหัวสักกุน <laughs> ยาย ล่ะพี่น้อง ยายก็สิลา พี่น้องไปซ้ำนี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวต่อคลิปใหม่ นี่ โอเคหมานหมานอยู่พี่น้อง นี่รถพ่อใหญ่ ต่อคลิปใหม่เนาะจ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบาย